การนับถอยหลังครับเพื่อปล่อยตัวนักกีฬาไปพร้อมๆกันนะครับผม
ไหมคะหรือว่านอนที่โรงพยาบาลเลย
นอนโรงพยาบาล
ขวามือขวามือ ทุกลูกเลย
ติดจ้า ติดอะไรไม่รู้ อ้าวสวัสดีค่ะ มาเจอกันอยู่ที่ โอ้โห
เอ๊ คือพ่อพ่อกัน
มา
มาพ่อกันอีกแล้วหนีมาพ้น
สู
ไป
อืม อืม เอ้ย
อ๋อขอรบกวนส้มส้ม